หากไม่สามารถหาองศาบินเข้าใกล้เป้าหมาย เพื่อจะโจมตีเรือรบก็ไม่ให้พุ่งชนอย่างไร้ผล แต่ให้บินกลับฐาน เพราะการพลีชีพอันสูงส่งจะเปล่าประโยชน์ ถ้าไม่สามารถสกัดกั้นการลุกคืบของฝ่ายอเมริกันได้สำเร็จ แต่แล้วปฏิบัติการรบพลีชีพครั้งแรกก็ประสบความสำเร็จ วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม คริสตศักราช หนึ่งเก้าสี่สี่ เรือรบอเมริกันถูกโจมตีโดยนักบินทิ้งระเบิดพลีชีพเป็นครั้งแรก บริเวณนอกเกาะซามาของฟิลิปปินส์ เซกิได้รับการยกย่องที่จมเรือบรรทุกเครื่องบินคุ้มกัน ชื่อเซนโลของอเมริกาลงได้ เมื่อยุทธวิธีดังกล่าวได้ผล ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของญี่ปุ่นก็นำหลักการกามิกาเซ่ไปประยุกต์ใช้กับการรบทางทะเล ไคเตนหรือตอร์ปิโดใช้คนบังคับ ที่จะพุ่งตรงเข้าสู่ใต้เรือดำน้ำและเรือรบของฝ่ายตรงข้าม มีการสรุปผลของยุทธวิธีดังกล่าวว่า ทหารฝ่ายสัมพันธมิตรเสียชีวิตราว สามพัน นาย และเรือที่ถูกจม หนึ่งร้อยยี่สิบ ลำ ส่วนทหารญี่ปุ่นเสียชีวิต เจ็ดพัน นาย นี่จึงเป็นปฏิบัติการที่ส่งผลกระทบทางจิตวิทยาอย่างรุนแรงต่อฝ่ายสัมพันธมิตร นโยบายกามิกาเซ่ยังเป็นที่สงสัยของนักบิน แต่ก็ต้องเก็บความสงสัยไว้กับ